สวัสดีครับ กลับมาพบกับดิวอีกครั้งนะครับกับรายการ OTOP ไทย 365 วันครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมนะฮะไปพบกับผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP จากทั่วประเทศเลยนะครับวันนี้เนี่ยผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ดินแดนที่เรียกได้ว่าเป็นประตูสู่อีสานนั่นก็คือจังหวัดนครราชสีมานั่นเองหรือโคราชเมืองยะโมของเรานั่นเองครับผมวันนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับ เจ้านี่ครับนี่คือดอกไม้ประดิษฐ์จากดินปั้นนะครับผมแล้วก็มีดีกรีด้วยครับเพราะว่าเป็นสินค้าที่ส่งออกต่างประเทศและมีออเดอร์อย่างต่อเนื่องด้วยครับ ครับคุณผู้ชมครับก่อนอื่นนะฮะเรามารู้จักกับคุณวณิชยาผู้รัตนาพิษกันก่อนดีกว่านะครับผมสวัสดีครับพี่วาดครับ
สวัสดีค่ะ
กลุ่มออร์คิด แฮนด์เมดเนี่ยจัดตั้งขึ้นมาได้ยังไงครับ
พี่ประสบอุบัติเหตุต้องนั่งรถเข็นตลอดชีวิตนะช่วงนั้นก็พักฟื้นเนี่ยเป็นระยะเวลา1ปีนะเราก็เลยถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยขณะที่เราลุกไปไหนไม่ได้อะเราลองมาประดิษฐ์ดอกไม้ จากดิน แล้วเราก็พัฒนาผลิตภัณฑ์มาเรื่อยๆก็พอหลังจากนั้นเนี่ยมีการคัดสรรในเรื่องของ OTOP นะเราก็เลยตั้งกลุ่มนะในนาม ออร์คิด แฮนด์เมด ขึ้นมา ดินนี้นะคะมันจะเป็นดินผสมมันจะมีทั้งดินไทยแล้วก็ดินญี่ปุ่นแล้วเราก็จะมีพิมพ์ในเรื่องของการมาทำกลีบนะการทำเกสรการทำตูม
อันนี้ก็จะมา
เราจะประกอบดอกนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะพักไว้นะคะเพื่อให้สีเพื่อให้ทุกอย่างแห้งนะแล้วเข้าช่อคือจะเป็นแบบนั้นค่ะ
ครับ อันนี้คือเป็นส่วนของที่เป็นช่อแล้ว
ใช่ค่ะ ก็จะมีตูมนะคะแล้วก็มีแรกแย้มมีดอกนะแล้วก็ติดตาค่ะ
มีตาตรงนี้
ใช่ค่ะนี่คือตากล้วยไม้ค่ะ
นี่ฮะ เหมือนตั้งแต่แบบว่าตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรโคนดอกยันปลายดอกเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
นายดิวอดขอลองทำไม่ได้ แต่ยังว่าแหละครับ มือสมัครเล่นก็คงสู้มืออาชีพไม่ได้
อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ ผมเคยดูหนังเรื่องหนึ่งแล้วมีแบบมีกล้วยไม้พันธุ์อะไรนะตุ๊กตาเริงระบำใช่ไหมครับ
ค่ะ หรือเขาเรียกอย่างนึงก็คือสาวน้อยเริงระบำ ออนซิเดียม
ครับ เหมือนคนเต้นระบำเลยนะครับ
ซิมบิเดียมค่ะต้นนี้ค่ะต้นนี้ซิมบิเดียม
ซิมิเดียมคือต้นนี้ อ๋อ ขายดีมากๆอีกพันหนึ่งคืออะไรครับ
ค่ะก็จะเป็นฟามุยแวนด้าฟามุย พันธุ์นี้ก็จะมีรากอากาศห้อยออกมาเยอะค่ะ
ครับ
อันนั้นคือฟาแลนด์อันนี้ฟลอริดาเวลาสั่งก็จะสั่งจำนวนเยอะเหมือนกันฟาแลนด์
มีเดียม
แบบนี้นี่เองครับที่ทำให้ชาวต่างประเทศอดที่จะหลงไหลในเสน่ห์ของดอกไม้ประดิษฐ์ของไทยไม่ได้
สินค้า OTOP ของไทยเรามีศักยภาพมากนะครับที่จะพัฒนาต่อยอดเป็นสินค้าส่งออกได้มากมายเลย ซึ่งทางภาครัฐบาลเองก็พร้อมนะครับที่จะสนับสนุนทั้งในแง่นโยบายในแง่งบประมาณเพื่อให้ผู้ผลิตสินค้า OTOP คนไทยของเราสามารถขยายตลาดไปต่างประเทศครับ
คุณผู้ชมครับนี่นะฮะถ้าดูแต่ดอกเนี่ยไม่ได้ลงมาดูก้านเนี่ยก็จะไม่รู้เลยนะครับว่าเจ้านี่นี่คือดอกไม้ประดิษฐ์จากดินประดิษฐ์ครับผมสุดยอดจริงๆเลยต้องยอมรับนะครับความสามารถและก็ฝีมือนะครับของช่างฝีมือที่นี่จริงๆเพราะว่า แต่ละดอกแต่ละอนูเนี่ยละเอียดมากๆเลยนะครับแล้วก็เหมือนจริงมากๆเลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่าวันนี้ครับผมเวลาของเราหมดลงแล้วนะครับอย่าลืมติดตามชมรายการ OTOP ไทย 365 วันได้ใหม่ในครั้งหน้าครับผมต่อไปเนี่ยเราจะนำสินค้าอะไรมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอย่าลืมติดตามนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนใจสั่งซื้อหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดออร์คิดแฮนด์เมดติดต่อคุณวณิชยาผู้รัตนาพิษโทรศัพท์ 0817908418 หรือ orchidhandmade@yahoo.com